ผมอยู่หนุมานภาพยนตร์ ของคุณรัฐเปสนี นะ เขาก็ มี ห้องบันทึกเสียงด้วย ผม อยู่ห้องบันทึกเสียงด้วย ผมอยู่ ฝ่ายเสียง ที่ห้องของคุณรัฐ
แม้จะวัย 91 ปีแล้ว หากสิ่งที่ปง อัศวินิกุล ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง ผู้กำกับระบบเสียงสร้างสรรค์และบันทึกเสียงภาพยนตร์ ปี 2563 ยังจำได้ไม่ลืม คือโอกาสก้าวแรกที่ได้รับจากผู้กำกับชั้นครูอย่างรัฐเปสตันยี ให้เป็นผู้เรียนรู้อุปกรณ์การทำเสียงจากชาวต่างชาติ หลังเริ่มงานก่อนหน้าด้วยการเป็นผู้ช่วยกล้องให้รัฐเปสตันยี
ชอบ มันเพราะดี
ซึ่งผลงานการบันทึกเสียง ตัดต่อและผสมเสียงเรื่องแรกของปง อัศวินิกุล คือหนังอมตะอย่างสันติวีนา ที่ส่งเข้าประกวดเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติแห่งเอเชียแปซิฟิกครั้งแรก หลังจากนั้นได้ฝากผลงานไว้อีกมากมาย ทั้งชั่วฟ้าดินสลาย น้ำตาลไม่หวาน โรงแรมนรก มาจนถึงหนังไทยยุคหลังเรื่องดังๆ ทั้ง 2499 อันธพาลคลองเมือง นางนาค และรักออกแบบไม่ได้ ความสามารถของปง อัศวินิกุลยังการันตีได้จากหลายรางวัลที่ได้รับ ทั้งรางวัลสำเภาทอง สาขาผู้บันทึกเสียงยอดเยี่ยมปี 2500 ซึ่งปง อัศวินิกุลเป็นคนแรกที่ได้รางวัลนี้ รางวัลพระราชทานตุ๊กตาทองปี 2530 และรางวัลต่างๆ จากเวทีสุพรรณหงส์และชมรมวิจารณ์บันเทิง นอกจากนี้ยังได้การยอมรับในระดับสากล ด้วยการเป็นผู้ทำเสียงให้กับหนังต่างประเทศหลายเรื่อง เช่น Terminator 3
But if you don't,
Taken
I will look for you.
และแอนิเมชันอย่าง The Jungle Book 2 และ Brother Bear ซึ่งเป็นผลจากการได้ศึกษาดูงานห้องบันทึกเสียงฮ่องกงและดิสนีย์แล้วนำมาปรับปรุงจนห้องบันทึกเสียงรามอินทราได้มาตรฐานสากล
Squirrel, eh? I'm more of a purebred Wolverine. Look at these customers.
ห้องเรานี่ ตั้งไอ้ EQ Equalizer เนี่ยนะมันมาตรฐานนะ Room EQ ตอนนั้นดิสนีย์เขาก็มาช่วยฟังดู เขาบอกว่า Room EQ นี่ โอเคใช้ได้ เพราะไม่ต่างอะไรจากห้องของ ดิสนีย์นะ เขามาดูมาช่วยดู แล้วเขาก็วัดเวิร์ดให้เราด้วย
แม้ทุกวันนี้ปง อัศวินิกุลจะวางมือจากการทำหนังไปแล้ว หากเทคนิคการทำงานยังถูกส่งไม้ต่อให้รุ่นลูกอย่างสุนิต อัศวินิกุล ที่เรียนรู้การทำงานจากคุณพ่อมาตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่น ซึ่งไม่เพียงการตัดต่อผสมเสียงและใส่เอฟเฟกต์เท่านั้น หากหลายครั้งสุนิตยังทำหน้าที่ตัดต่อภาพยนตร์เองอีกด้วย สุนิตเล่าว่ายุครุ่งเรืองที่สุดของห้องบันทึกเสียงรามอินทรา คือช่วงที่ต่างชาติหันมาทำงานเสียงภาพยนตร์ในไทยแทนที่ฮ่องกง ซึ่งเดิมทีเป็นแล็บสำคัญของเอเชีย ทั้งจากจีน สิงคโปร์ มาเลเซีย ฮอลลีวูด รวมถึงไต้หวัน หากในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาหนังไต้หวันเริ่มมีเข้ามาน้อยลง ซึ่งเป็นผลมาจากมาตรการสนับสนุนอุตสาหกรรมของไต้หวัน
ความจริงทุกรัฐบาลเขาก็มีหมายกำหนดการที่ว่าจะทำเกี่ยวกับวงการภาพยนตร์ไทยสนับสนุนนี่แต่พอสุดท้ายกำลังจะเป็นรูปเป็นร่างครับเปลี่ยนรัฐบาลแล้ว เอาเปลี่ยนรัฐบาลก็ตั้งต้นกันใหม่คนเข้าใหม่มาก็เป็นอีกแบบจนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างสมัยก่อน mix หนังก็ไม่ได้เป็นถอยไปถอยมาแบบนี้ mix แบบม้วนเดียวจบเลยม้วนหนึ่งสมัยก่อนก็ประมาณ10 นาที แต่ mix อย่างนั้น mix หนังอย่างนั้นได้ mood คือมันไม่ได้หยุดต่อหยุดต่อกันสมัยก่อนก็ mix หนังมี mood ดีอย่างท่านมุ้ยยังชอบพ่อผม mix
ด้วย connection ในฐานะคนทำหนังฟิล์มมาตั้งแต่ปี 2494 ปง อัศวินิกุลยังเป็นขุมกำลังสำคัญที่ช่วยหอภาพยนตร์องค์การมหาชนตามหาฟิล์มเก่าหนังไทยที่หลงเหลืออยู่ในแลบต่างประเทศ ซึ่งมีทั้งที่พร้อมส่งคืนและถูกทิ้งให้หายไปตามกาลเวลา กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน